โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็จะมาเฉลยปากกาสีเขียวนะ มาลองทำดู ถ้าเจอโจทย์ข้อที่ 75 นะครับ ถ้าเป็นครูครูจะ หัดแทนค่านะ หัดแทนค่าก็คือแทนตัวเลขที่อยู่ใน choice เข้าไปว่า choice ไหนเป็นจริงก็ตอบเลย เพราะเขาบอกว่าให้เอาตัวเลขที่น้อยที่สุด ดังนั้นข้อนี้ก็ต้องแทนตัวเลขที่น้อยที่สุด ใน 4 choice นี้ตัวเลขที่น้อยที่สุดก็คือ -2 นะครับ แทน -2 เข้าไป ไปเช็คฮะ2กำลัง -2 บวก2กำลัง -1 บวก2กำลัง 0มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ7ส่วน2ไหมนะครับ ก็เป็น1ส่วน4บวก ส่วน2บวก1นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ7ส่วน2ไหม คอรนอเจอกันที่4ครับเป็น1ส่วน4บวก2ส่วน4บวก4ส่วน4มีค่าเป็น7ส่วน4มากกว่าหรือเท่ากับ7ส่วน2ไหมผิดครับ7ส่วน4มีค่าน้อยกว่า7ส่วน2นะครับ ตัดทิ้งไป ต่อไปครับลองแทนเป็น-1เข้าไป กลายเป็น2กำลัง-1บวก2กำลัง0บวก2กำลัง1มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ7ส่วน2ไหม1ส่วน2บวก1บวก2นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ7ส่วน2ไหม ก็กลายเป็นคอรนอเจอกันที่2 1ส่วน2บวก2ส่วน2บวก4ส่วน2มากกว่าหรือเท่ากับ7ส่วน2ไหมก็กลายเป็น7ส่วน2มากกว่าหรือเท่ากับ7ส่วน2เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับตอบข้อที่2ต่อไปครับข้อที่76ครับข้อนี้เขาบอกว่า ถ้า5กำลัง x เท่ากับ10แล้ว25กำลัง1ลบ 2x มีค่าเท่าไหร่นะครับข้อนี้เด็กๆจะต้องจัดรูปตัวนี้ให้อยู่ในแพทเทิร์นของ5กำลัง x ให้ได้นะเพื่อที่จะดึง10เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเป็นการหาคำตอบ ข้อนี้ก็จัดการแบบนี้ฮะ นะครูขอใช้พื้นที่ด้านล่างก็คือ25นี่คือ5กำลัง2 1ลบ 2x นะครับแบบนี้ แจกเข้าไปครับก็กลายเป็น เท่ากับ5กำลัง2คูณกับ5กำลังลบ 2x 4x สินะครับเพราะมันเป็นกำลัง2ทีนี้ครูพยายามจัดรูปตัวนี้ให้อยู่ใน5กำลัง x นะครับด้านนอกต้องเป็นลบ4ถูกไหมลบ4นะครับ ซึ่ง5กำลัง x เท่ากับ10นะครับ5กำลัง2คูณกับ10นั่นเองลบ4นะครับข้อนี้ก็เป็น25คูณ10กำลังลบ4หรือเท่ากับ 2.5 คูณ10กำลังลบ3นั่นเองครับเกิดการเลื่อนจุดไปครั้งหนึ่งนะ แพทเทิร์นเป็นแบบนี้ครับ ตอบแล้วฮะ 2.5 คูณ10กำลังลบ3ต่อไปครับมาดูตัวนี้จัดรูปนะครับเขาบอกว่าถ้า b เท่านี้ y เท่านี้อยากรู้ว่า ab เป็นค่าคงตัว y จะมีค่าเท่าไหร่ในรูปของ b ก็คือ จัดสมการให้ y อยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ที่ฝั่งขวามือต้องเป็นค่าของ b เท่านั้นมีแค่ตัว b เท่านั้นจัดยังไงมาดูกัน b เท่ากับ1บวก3กำลัง a ดังนั้น3กำลัง a เท่ากับ b ลบ1นะครับคือย้าย1ไปลบฝั่งนู้นนะ ทีนี้ครับไปดูสมการที่2ก็คือ y เท่ากับ1บวก3กำลังลบ a เขียน3กำลังลบ a ให้อยู่ในรูปของ1ส่วน3กำลัง a นั่นเองนะครับ3กำลัง a คูณขึ้นก็กลายเป็น3กำลัง a บวก1ส่วนด้วย3กำลัง a นะครับแบบนี้แล้วก็แทน b ลบ1เข้าไปนะฮะเพราะว่า3กำลัง a เท่ากับ b ลบ1นะ ก็เป็น b ลบ1บวก1ส่วนด้วย b ลบ1ตัดตัด เหลือ b ส่วนด้วย b ลบ1นะครับคำตอบดังนั้น y เท่ากับ b ส่วนด้วย b ลบ1แค่นั้นเองนะครับตอบเลย ตอบแล้วนะ ตอบแพทเทิร์นนี้ครับ ต่อไปครับข้อที่78ข้อนี้ครับ มันแลดูยากเนาะเราก็มาจัดการกันครับ ยากไม่สนครับสนแค่ ทำได้เปล่านะครับทำได้เปล่า มาดูข้อนี้ครับก็เป็นแยกตัวแรกครับ2กำลัง n คูณกับ2กำลัง4หารด้วยอันนี้ก็แจกเข้าไปเนาะ2กำลัง n กำลัง2ครับคูณกับ2กำลังลบ 3n นะ ทีนี้ติดเครื่องหมายหารเนาะทีนี้ครูเปลี่ยน เครื่องหมายหารนะก็ติดไว้ก่อน4ตัวนี้นะครับก็คือ2กำลัง2คูณกับ ทำด้านบนดีกว่า2กำลัง2ครับคูณกับ 2n บวก1แจกเข้าไปฮะก็กลายเป็น2กำลัง 4n นะครับคูณกับ2กำลัง2หารด้วย ตัวนี้ครับสามารถแจกเข้าไปก็คือ2กำลัง n คูณกับ2กำลังลบ1นะครับแจกแบบนี้ n บวก1 n คูณ n ก็กลายเป็น2กำลัง n กำลัง2คูณกับ2กำลัง n คูณกับ2กำลังลบ n คูณกับ2กำลังลบ1แบบนี้ครับนะทีนี้ก็เปลี่ยนหารกลายเป็นคูณใช่ไหมอ่ะตัวนี้ตัดกันก่อน นะครับต่อไปก็เปลี่ยนหารกลายเป็นคูณนะ คือเขียนบรรทัดใหม่ดีกว่ากลัวลืมนะครับบรรทัดด้านหน้าก็กลายเป็น แบบนี้ครับหารกลายเป็นคูณด้านล่างขึ้นไปด้านบนฮะ แบบนี้ครับตัดได้ตัด เหลือ2กำลัง n เดียว n เดียวตัดตัด ตัดตัด2กำลัง3 2กำลัง3ตัดตัดเหลือ2กำลัง1ครับก้อนหน้ามีค่าเท่ากับ2กำลัง1หรือตอบเลข2อย่างเดียวนั่นเอง ไปดูที่ก้อนหลังครับ ก้อนหลังครับข้อนี้เด็กๆต้องเคลียร์พื้นที่ออกก่อน ลบ x แบบนี้ใช่ไหมครับตัวนี้2กำลัง x บวกด้วย2กำลัง x 2กำลัง1บวกด้วย2กำลัง x คูณกับ2กำลัง2แล้วก็แจกตัวนี้เข้าไปครับเพราะว่าลบ x เจอ x นะครับเอาเลขยกกำลังมาบวกกันนะไม่ได้มาคูณกันนะลูกนะครับเพราะว่าถ้าเลขฐานเหมือนกันนะครับฐานเหมือนกันคูณกันต้องเอาเลขยกกำลังมาบวกกันนะครับข้อนี้ก็จะเป็นลบ x บวกกับ x ก็จะกลายเป็นคำตอบก็คือ2กำลัง0นั่นเองครับอันนี้ก็มาคูณตัวนี้ก็เป็น2กำลัง0แจกเข้าไปตัวนี้ แบบนี้ครับ ทีนี้2กำลัง0มีค่าเป็น1เนาะ1คูณ2กำลัง1มีค่าเป็น2 1คูณ2กำลัง2มีค่าเป็น4นะครับดังนั้นตัวด้านหลังบวกกันได้7ตัวด้านหลังมีค่าเป็น7ตัวด้านหน้ามีค่าเป็น2นะครับตัวหน้าบวกตัวหลังมีค่าเป็น9ต่อไปแล้วคือเลข9นะครับส่วนข้อ79ครูจะขอข้ามก่อนเพราะว่าเป็นผลคูณที่มีกำลัง ถึงกำลัง6เลยนะถ้าเราคูณเสร็จนะครับแล้วเขาบอกว่า n คือตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าของ x กำลัง3คือเราคูณเสร็จแล้วเราก็ไปดูหน้าเลข x กำลัง3ครับว่ามันเป็นเลขอะไรเนาะ ซึ่งข้อนี้นะครับมันเฉลยไปข้อที่3แล้วก็ n มีค่าเท่ากับ22เด็กๆลองทำดูก็ได้นะครับระหว่างการข้ามเผื่อบางคนทำได้บางคนทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราเก็บรายละเอียดให้ครบเอง แค่นั้นนะไปดูกัน ต่อไปครับข้อที่80ครับข้อนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะลูกทำลองดูนะ จงหาค่า x ครับนะจงหาค่า x นะมาไล่ครับตัวนี้ครับก็จะมีค่าเท่ากับ2กำลัง2นะครับ2ลบ x นะครับแบบนี้เนาะแล้วก็แจกนะครับกลายเป็น2กำลัง4คูณกับ2กำลังลบ 2x นะครับ บวกด้วยอันนี้บวกด้วย2กำลัง3คูณกับ2กำลังลบ 2x บวกด้วย2กำลัง2คูณกับ2กำลังลบ 2x ทีนี้เด็กๆก็จะเห็นโผล่ขึ้นมาว่า มันมีลบ 2x ทั้งหมดเลยนะครับมีลบ 2x ทั้งหมดเลยนะเราก็สามารถดึงออกมาด้านนอกได้เลยด้านในก็จะ2กำลังลบ 2x มาไว้ด้านนอกนะด้านในก็มีค่าเท่ากับ2กำลัง4 2กำลัง4มีค่าเท่ากับ16 2กำลัง3มีค่าเท่ากับ8 2กำลัง2มีค่าเท่ากับ4แล้วก็ แบบนี้ครับดังนั้น2กำลังลบ 2x นะครับมีค่า คูณกับ28เท่ากับ14ครับ2กำลังลบ 2x นะครับมีค่าเท่ากับ1ส่วน2หรือ1ส่วน2มีค่าเท่ากับ2กำลังลบ1นั่นเองนะครับดังนั้นลบ 2x มีค่าเท่ากับลบ1 x เดียวเท่ากับ1ส่วน2ตอบแค่นี้ครับ x เท่ากับ1ส่วน2ตอบได้แล้วนะ ดังนั้นตอนนี้นะครับครูจะขอเฉลยเพิ่มนะขอเฉลยเพิ่มก่อน อีกสักข้อหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้เวลามันเหมาะพอดี ข้อนี้ครับข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับข้อนี้ก็ต้องเคลียร์2คูณ a เป็น 2a 2คูณ a เป็น 2a อันนี้เป็น 2a นะครับ 2a คูณ 2a กลายเป็น 2a ดังนั้นข้อนี้นะครับก็กลายเป็น2 2a บวก2 2a บวก2 2a นะครับก็จะกลายเป็นเท่ากับ3คูณกับ 2a กำลัง2คือมี 2a เนี่ยอยู่3ก้อนนะความหมายของตัวเนี้ย คือมี 2a อยู่3ก้อนนะครับ ตอบได้ข้อที่1ถูกต้องกอไก่ถูกต้อง ถ้าไม่มีกอไก่ตัดทิ้งว้ายตัดได้ข้อเดียว ต่อไปขอไข่ไปดูฮะข้อนี้จัดการกัน ทีนี้เด็กๆดูนะ มัน 3กำลัง x ไปไหนอะ อันนี้นะครับมันมีค่าเท่ากับ6นะลูก6มีค่าแยกออกมาได้เป็น2บวก2คูณกับ3ใช่ไหมครับถ้ามันมีกำลัง x อยู่ด้านนอกแจกเข้าไปได้ด้านในนะครับตอนนี้2กำลัง x คูณ3กำลัง x 2กำลัง x คูณ3กำลัง x 2กำลัง x คูณ3กำลัง x อันนี้สามารถแจกเข้าไปได้ ดังนั้นคำตอบก็คือมันจะเป็น2 3คูณกับ2กำลัง x คูณกับ3กำลัง x หรือมีค่าเท่ากับ3คูณกับ6กำลัง x นะครับเพราะว่า2กำลัง x กับ3กำลัง x เนี่ยถ้ากำลังเท่ากันสามารถเอาฐานคูณกันได้นะครับข้อที่2ก็จะถูกต้อง ตัดช้อยเหลือช้อยแค่1กับช้อยข้อที่4ไปดูข้อที่3ครับ ข้อนี้นะครับก็คือ8เนี่ยคือ2กำลัง3ใช่ไหม2กำลัง3นะครับเราแจกเข้าไปก็เป็น2กำลัง 3x 3x คูณกับ3กำลัง x นะครับนี่2กำลัง x คูณกับ3กำลัง x อันนี้แจกเข้าไป2กำลัง 3x คูณกับ3กำลัง x โอเคเหมือนกันทั้ง3ก้อน ดังนั้นข้อนี้3อยู่ด้านหน้าครับด้านในก็จะเป็น2กำลัง3คูณกับ3นะครับซึ่งเป็น8คูณกับ3เป็น24กำลัง x ดังนั้นข้อนี้ถูกทุกข้อนะครับจะใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะถ้าใครที่สงสัยข้อนี้นะครับเด็กๆอย่าเพิ่งงงนะเด็กๆต้องไปทำความเข้าใจกับนิยามนี้ว่า6กำลัง x มีค่าเท่ากับ2คูณ3กำลัง x แบบนี้ครับ เด็กๆต้องมีเคลียร์แบบนี้นะ เด็กก็สามารถแจกเข้าไปได้ก็กลายเป็น2กำลัง x คูณ3กำลัง x แบบนี้ครับและเด็กๆก็ต้องจำนิยามอีกประมาณว่าถ้าเลขยกกำลังเหมือนกันนะครับ ฐานคนละฐานเราสามารถเอาฐานมาคูณกันได้เลย แบบนี้นะเช่น4กำลัง2คูณกับ3กำลัง2นะครับมาพิสูจน์ก็มีค่าเท่ากับ12กำลัง2 1 4 4ลองมาพิสูจน์ลูก4กำลัง2มีค่า16 3กำลัง2มีค่าเป็น9 16คูณ9ก็มีค่าเท่ากับ144เหมือนกัน นะครับตอนนี้มันจะเป็นนิยามที่เด็กๆต้องทำความเข้าใจ ดังนั้นการบ้านคือปากกาสีเขียวตัวนี้ครับส่วนข้อที่85ข้ามนะครับขอให้ไปเรียนเรื่องล็อกในม.ปลายค่อยกลับมาทำจะง่ายเลยนะครับ โอเคทำปากกาสีเขียวนะเดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปครับสำหรับตอนนี้พอเท่านี้ครับบ๊ายบาย